ปุ้มปุ้ยพ้อโลกต้องการอะไรจากฉันหลังเจอแซะไม่จบตั้งแต่แต่งงานจนตั้งท้อง เป็นอีกหนึ่งคนที่ทั้งสวยแซ่บและมีลีลาการตอบกลับเหล่าชาวเน็ตจอมแซะและเกรียนคีย์บอร์ดที่ถูกอกถูกใจเหล่าแฟนคลับไม่น้อยสำหรับปุ้มปุ้ยพรรณทิพาภรรยาสาวของนักร้องหนุ่มกวินดูวาวอย่างเคสล่าสุดที่ทั้งคู่เพิ่งจะโดนโยงปมร้อนที่ว่าเป็นแรปเปอร์โกงเงินคนอื่นมาเปย์เมีย ซึ่งกรณีนี้ทางด้านกวินดูวาวก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าเรื่องราวที่เจ้าตัวและภรรยาถูกโยงนั้นไม่เป็นความจริงและขณะที่ทางด้านปุ้มปุ้ยพรรณทิพาเองก็ได้แชร์โพสต์ชี้แจงของสามีลงเฟซบุ๊กส่วนตัว พร้อมกับซัดไปแล้วระลอกหนึ่งว่าทุกดราม่าจะถูกโยงเข้าไปด้วยทุกครั้งมีทั้งเรื่องที่เราเคยทำผิดพลาดโดยตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีทุกอย่างล้วนเป็นบทเรียนที่เราต้องเอามาคิดแต่สิ่งหนึ่งที่เราทำมาเสมอเราไม่เคยหลบอยู่ในเงาหรือยืมมือคนอื่นมาบังหน้าเราแสดงตัวเราใช้ชื่อเราหน้าเราเราเลยเจ็บตัวกว่าคนอื่นเสมอ ก่อนที่ต่อมาสาวเจ้าจะได้เคลื่อนไหวอีกครั้งผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวด้วยการโพสต์ภาพขณะที่เธอกำลังลั่นชัตเตอร์ให้สามีพร้อมกับแนบแคปชั่นฟาดๆว่าไม่เคยโกงเงินใครมาเลี้ยงเมียเพราะทุกวันนี้ก็เงินเมียที่เลี้ยงมันขอบคุณค่ะ ล่าสุดปุ้มปุ้ยพรรณทิพาก็ได้เคลื่อนไหวอีกครั้งทางเพจ Facebook ด้วยการโพสต์ข้อความสุดแซ่บหลังจากที่เจอกับกระแสแซะไม่รู้จบว่าตอนแต่งงานท้องหรือเปล่าพอท้องท้องจริงเปล่าโลกต้องการอะไรจากฉันนะซึ่งจากโพสต์นี้ก็มีบรรดาแฟนคลับและชาวเน็ตที่ติดตามสาวเจ้าเข้ามากดไลค์สนั่นกว่า 1.3 แสนครั้ง อีกทั้งยังแห่คอมเมนต์ถูกอกถูกใจกันยกใหญ่